วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรม New Season Square อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการสำหรับเทศกาลกินเจหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนายสุพิษ พิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธี และผู้แทนหลายภาคส่วน อาทิ นายกิตนาสุบรรณวงศ์ นายกสมาคมสมาพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา นายแพทย์ชรินทร์ แพทย์นันทเวช รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ดรณัชยา แก้วนุ้ย ดรจิ ผู้จัดการโครงการอาหารปลอดภัย สนับสนุนจาก สสส นางนงเยาว์ จีรันดร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ และนางรุ่งรัตน์ชัยจีรธิกุล ประธานจัดงาน โดยมีตัวแทนจากสื่อมวลชนชั้นนำของหาดใหญ่กว่า ยี่สิบ สำนัก เข้าร่วมรับฟังข้อมูลอย่างคับคั่ง สำหรับงานกินเจหาดใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นภายใต้สโลแกน เทศกาลกินเจหาดใหญ่ Go Green จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สวนหย่ำสุภสารรังสรรค์ มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีการกินเจของชาวไทยเชื้อสายจีน กระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมภาพลักษณ์ของหาดใหญ่ เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติ ส่งเสริมให้ประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบำรุงรักษาจารีตประเพณีอันดีงาม สร้างความสามัคคีและความร่วมมือของประชาชนในท้องถิ่น รวมถึงกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างรายได้สู่ชุมชนและระดับท้องถิ่นภายในจังหวัดสงขลา เทศกาลกินเจหาดใหญ่ปีนี้ ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย เช่น การสักการะเทพเจ้า ขบวนแห่พระ การประกวดหนูน้อยเจ๊ฉาย การแสดงสิงโตมังกร และซุ้มอาหารเจจากร้านค้ากว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า ภายใต้แนวคิดกินเจ อาหารสะอาดปลอดภัย ลดหวานมันเค็ม ไม่ใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร รักสิ่งแวดล้อม และรณรงค์ ลดละเลิกเหล้าบุหรี่ อบายมุข ลดปัจจัยเสี่ยง หลีกเลี่ยงทำร้ายสิ่งมีชีวิต ถือศีล ตั้งสติ สมาธิ บำเพ็ญทานบุญ การจัดงานแถลงข่าวครั้งนี้มีจุดประสงค์หลักเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ได้รับทราบถึงกำหนดการและรายละเอียดกิจกรรมสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยปีนี้เทศกาลกินเจหาดใหญ่ มุ่งเน้นแนวคิด Go Green สะท้อนถึงการเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ประเพณี ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม และกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นไปพร้อมกัน
ประเมินจากปีที่แล้วนะครับ ก็ทั้ง สิบ วันนะครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คนที่เข้ามานะครับ ใน ห้าหมื่น คนเนี่ยเราคูณกันไปคูณกันมาในการที่จะประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็เม็ดเงินที่เข้ามานะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ น่าที่ประมาณสัก สักสามสิบล้านน่าจะได้นะครับสามสิบล้านเพราะว่าหนึ่งวันสองวันนะครับร้านค้าเราขายไปแล้วนะครับล้านหนึ่งหนึ่งแสนสองแสนบางคนสามวันเองครับยอดขายไปหนึ่งล้านแล้วครับ นะครับนี่คือร้านค้าและมีร้านค้าประมาณหนึ่งร้อยแปดร้านค้าลองคูณเข้าไปผมคิดว่าจะไม่ต่ำกว่าตัวเลขที่ผมประมาณการไว้
สำหรับเทศกาลกินเจหาดใหญ่ในปีนี้นะคะในนามของโครงการอาหารปลอดภัยภายใต้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะเครือข่ายองค์กรออร่าเองที่ร่วมกันสนับสนุนเทศกาลกินเจตลอดมาเนี่ยเราเล็งเห็นความสำคัญเรื่องของอาหารเป็นหลักก็คืออาหารปลอดภัยนะคะสิ่งที่เราได้ทำมาแล้วตอนนี้ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการที่จะเที่ยวงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่ปีนี้คือการที่เราอบรมหลักสูตรสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารก็คือผู้ประกอบการที่อยากมาขายในงานเทศกาลกินเจ นอกจากนี้แล้วในในช่วงที่จัดงานเราจะมีเรื่องการสุ่มตรวจนะคะสุ่มตรวจเรื่องของน้ำมันไม่ทอดซ้ำนะคะและเราจะมีป้ายประชาสัมพันธ์เรื่องของการเจไร้มันหรือหวานเลือกได้แล้วก็มันก็เลือกได้ด้วยนะคะเพราะว่าเนี่ยเราจะขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการในการปรุงอาหารเรื่องของไม่หวานเกินไปไม่เค็มเกินไปไม่มันจนเกินไปนะคะเราจะต้องมีเครื่องมือในการที่จะ test โซเดียมนะคะ test โซเดียมหรือความเค็มเนี่ยในผู้ประกอบการเป็นการสุ่มตรวจนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคที่เข้ามาเที่ยวในงานค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราพยายามรณรงค์นะคะอย่าบอกพยายามรณรงค์เราจะให้ ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ใช้ภาชนะโฟมนะคะอันนี้คือช่วยกันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าโฟมเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะทำลายยากนะคะแล้วก็มีสารก่อมะเร็งด้วยเพราะว่าเนี่ยสสเอเล็งเห็นถึงเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะคะ